สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนปฏิบัติการที่เรียนเกี่ยวกับเครื่อง UV Visible Spectrophotometer นะคะ เข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ โดยที่วันนี้นะคะเราก็จะทำการวิเคราะห์สารผสม 2 สารด้วยกัน นั่นก็คือโคบอลต์นะคะ แล้วก็โครเมียมนะคะ ซึ่งโคบอลต์เนี่ยเราก็จะใช้โคบอลต์ไนเตรตนะคะในการเตรียมสารนะคะ ซึ่งสารเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสีแดงดังที่เห็นเลยนะคะ ส่วนโครเมียมนะคะ เราก็จะใช้โครเมียมไนเตรตเช่นเดียวกันเนาะซึ่งก็คือ จะเป็นสารที่มีลักษณะออกสีฟ้านะคะ สีฟ้าอ่อนนะคะ โดยอันดับแรกเนี่ยพอมาถึงแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำการเสียบปลั๊กก่อนเนาะ โดยที่ปลั๊กนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านขวามือของตัวเครื่องนะคะ โดยปลั๊กที่เราจะต้องเสียบก็คือปลั๊กคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ปลั๊กของตัวเครื่อง UV นะคะ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะหลังจากที่เราเปิดคอมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเปิดเครื่อง UV โดยเปิด UV lamp ก่อนเนาะ UV lamp เปิดตรงไหนนะคะ เราก็จะมาที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีคล้ายๆสวิตช์อยู่นะคะ ตรงนี้นะเราก็จะกดเปิด ซึ่งตรงนี้มันเปิดอยู่แล้วนะคะ ก็คือด้านที่เป็นขีดเนี่ยจะเป็นด้านที่เปิดแล้วนะคะหลังจากที่เปิด UV lamp เสร็จนะคะ เราก็จะรอเครื่องพร้อมนะคะ โดยเครื่องก็จะทำการ calibrate เครื่องเนาะ เป็นเวลา 30 นาทีด้วยกันนะคะ โดยที่หน้าจอนะคะจะแสดงดังนี้นะคะ และหลังจาก 30 นาทีนะคะ หลังจากที่เครื่อง calibrate เสร็จ เราจะทำการเปิดโปรแกรมนะคะ ซึ่งโปรแกรมที่เราใช้นะคะ ก็คือจะเป็นโปรแกรม Resolution ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นลักษณะที่เป็นสีแถบสเปกตรัมสีเขียวน้ำเงินนะคะ ดังนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะคลิกเข้ามาค่ะ แล้วเครื่องนะคะก็จะโชว์ว่าตอนนี้นะคะ ตัวเครื่องถูกควบคุมโดยโปรแกรมที่อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะแล้วก็เซลล์ที่เราจะใช้ในการใส่สาร sample นะคะ ก็จะเป็นเซลล์ที่เรียกว่า cuvette นะคะ ก็คือจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ โดยที่เซลล์ที่เราใช้เนี่ยจะทำมาจากควอตซ์นะคะ ซึ่งลักษณะของมันเนี่ยก็คือ 2 ด้านนะคะ จะเป็นด้านที่ใช้ในการรับแสงนะคะ แล้วก็จะเป็นด้านที่เกิดการ transmission ออกมา ส่วนอีก 2 ด้านนะคะจะเป็นด้านที่ขุ่นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นด้านที่เราใช้ในการจับนะคะ เพื่อที่จะเอาสารเนี่ยใส่เข้าไปในตัวเครื่องนะคะ โดยนักศึกษาจะเห็นว่าด้านหนึ่งนะคะที่เป็นด้านใสเนี่ยจะมีลักษณะสัญลักษณ์ให้เราเห็นอยู่ว่าเป็นรูปตัว O เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆ ครั้งนะคะที่เราใส่สาร sample ลงไปในเครื่องนะคะ เราจะหันด้านตัว O ไปในทิศทางเดิมเสมอ เช่นนะคะ เมื่อเราใส่สารเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะหันด้านตัว O เข้าหาด้านที่รับแสง เราก็จะใส่ในทิศทางที่หันด้านตัว O เข้ารับแสงแบบนี้ทุกๆ ครั้งนะคะ มาดูอีกทีนะคะ ปรากฏว่าเป็นตัว Q นะคะนักศึกษาย่อมาจาก cross นะคะ ซึ่งฝั่งนี้ตัวหางมันหายไปแล้วก็เหลือเป็นตัว O นะคะ จะ Q หรือ O ก็คือเอาด้านนี้หันเข้าหาแสงทุกครั้ง หรือว่าถ้าจะหันออกจากแสงก็ให้หันออกจากแสงทุกครั้งนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการล้าง cuvette ก่อนนะคะ ซึ่งปกติเนี่ย cuvette เนี่ยจะถูกเก็บอยู่ในกล่องเนาะ ก็คือจะมีลักษณะแบบนี้ มีฝาปิดมาให้ แต่ในที่นี้เราก็คือจะไม่ใช้ฝาปิดนะคะ อันดับแรกหลังจากที่เราออกมาจากกล่องนะ เราก็จะต้องทำการล้าง cuvette ก่อนนะคะ ด้วยน้ำ DI เราใช้ DI เพราะว่า DI เนี่ยเป็น solvent นะคะในการเตรียมสารทุกชนิดของเราเลยนะ เราก็จะทำการล้าง cuvette ก่อนนะคะ หลังจากใส่น้ำลงไป เราก็เทออกแล้วก็เอามาผึ่งไว้นะคะ ที่บนกระดาษทิชชู่ เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ทำการล้างก่อน แล้วก็มา ผึ่งไว้นะคะ บนกระดาษทิชชู่นะ หลังจากนั้นเราก็จะทำ set blank ก่อนนะคะ โดยที่จะใช้น้ำ DI นะคะ ซึ่งเป็น solvent ของเราเนี่ยในการ set blank เนาะ เราก็จะทำการใส่ น้ำ DI ลงใน cuvette นะคะ ทั้ง 2 อันเนาะ โดยที่พยายามอย่าให้มีฟองอากาศนะคะ เพราะว่าฟองอากาศเนี่ยมันก็จะทำให้แสงเกิดการหักเห แล้วก็ค่า absorbance เนี่ยเกิดความ เบี่ยงเบนไปจากที่ควรจะเป็นนะคะ เราก็ ใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้คืออันแรกเราจะใช้เป็น reference นะคะ ซึ่งก็ใช้ตัว O ตัว Q หันหน้าไปทางโน้นนะคะ นี่นะ แล้วแสงก็จะถูกส่งมาตามในแนวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องรับแสงจะต้องหันหน้าไปทางนี้นะคะ ส่วนอีกอันนึงเราก็จะทำเหมือนกันเนาะ โดยการที่ใส่ solvent เพื่อไปทำการตัดสัญญาณจาก blank นะคะ โอเค ไล่ฟองอากาศเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราอาจจะเช็ดที่ข้างๆนะคะของ cuvette เพื่อให้ cuvette เนี่ยใส ไม่มีฝุ่นอะไรมาเกาะที่ทำให้ค่าการ absorb เปลี่ยนแปลงไปนะคะ หลังจากนั้นเสร็จเราก็จะใส่ลงไป ในฝั่งที่เป็น sample นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของ sample และฝั่งนี้จะเป็นของฝั่ง reference ซึ่งฝั่ง reference เนี่ยเราก็จะใส่ค้างไว้อย่างนี้ตลอดการทดลองนะคะ หลังจากที่เราใส่ cuvette นะคะ ซึ่งเป็น DI ลงไปในทั้งฝั่งของ reference แล้วก็ฝั่งของ sample เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็คือโปรแกรม Resolution นะคะ
เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ โดยที่อันดับแรกนะคะ เราจะทำการ run นะคะ blank ก่อนนะคะ โดยที่การ run blank นะคะ เราจะใช้น้ำ DI นะคะ ใส่ทั้งในฝั่งของส่วนที่เป็น reference แล้วก็ส่วนที่เป็น sample นะคะ หลังจากนั้นเสร็จเราจะทำการตัดค่า ที่เกี่ยวข้องกับการ absorption นะคะของน้ำ DI ออกนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผลนี้นะคะไม่ไปรบกวนนะคะกับ ค่า absorption ของสารตัวอย่างที่เราจะวัดต่อไปนะคะ โดยอันดับแรกนะคะเราก็คือ เข้าไปคลิกนะคะที่ Wavelength Scan นะคะ ค่ะ หลังจากคลิกที่ Wavelength Scan เสร็จนะคะ
ก็จะมาที่หน้านี้ก็คือจะเลือกช่วงเป็นหน้าที่ให้เราเลือกช่วงของ wavelength ที่เราต้องการจะสแกนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตั้งแต่ช่วงที่ 375 นาโนเมตร ถึง 625 นาโนเมตร แล้วก็ ตรงส่วนนี้นะคะก็คือจะเป็น path length เนาะก็คือเป็น ความกว้างของหน้า cuvette ของเรานะคะ ก็คือจะเป็น 10 มิลลิเมตรหรือก็เท่ากับ1เซนติเมตรเหมือนใน Direction Lab ของเราเลยนะคะ
หลังจากนั้นคลิกตรง Take Reference นี่นะคะ เพื่อทำการตัดผลของค่า blank นะคะ หรือ set zero blank นะคะ เพื่อไม่ให้ไปมีผลต่อการวิเคราะห์ของตัวอย่าง ในตัวอย่างถัดๆไปนะคะ ซึ่งเมื่อเราคลิก Take Reference เรียบร้อยแล้วนะคะ กราฟก็จะเริ่มรันนะคะ จากที่ lambda สูงไปหา lambda ต่ำนะคะ หรือ อีกนัยหนึ่งเราอาจจะพูดว่าจากที่พลังงานต่ำนะคะ ไปที่พลังงานสูงนะคะ โดยลักษณะของกราฟของ blank นะคะที่ดีนะคะ ควรจะเป็นกราฟที่เป็นเส้นตรงเรียบนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะก็คือน้ำ DI นะคะจะไม่ absorb แสง หรือ absorb เพียงเล็กน้อยเท่านั้นดังแสดงในกราฟนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราได้กราฟ blank ออกมาแล้วนะคะ เราจะทำการวัดตัวอย่างนะคะ ที่เป็น ตัวอย่าง ของโคบอลต์ไนเตรตนะคะ แล้วก็โครเมียมไนเตรตนะคะ ซึ่งเราจะทำการวัด สารแต่ละตัวนะคะ เพื่อหาความยาวคลื่นนะคะ ที่ให้ค่าการ absorb ที่สูงที่สุดนะคะของแต่ละสาร ซึ่งจะเรียกจุดนั้นว่าค่า lambda max นะคะ หลังจากที่เรา ทำการ run blank นะคะ แล้วก็หักลบผลของค่า absorbance จาก blank ลงไปแล้วนะคะ โดยการ take reference นะคะ เราก็อันดับถัดไปนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนสาร sample ของเรานะคะ จากที่เดิมใช้ blank นะคะ มาเป็นสารตัวอย่างค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการกด start นะคะ ก็คือปุ่มสีเขียวตามที่ตอนนี้ cursor สีเหลืองอยู่นะคะ เมื่อเรากดปุ่ม start เสร็จนะคะ เครื่องจะทำการ run แบบ scan wavelength นะคะ ซึ่งจากกราฟนะคะ ก็จะทำให้เรา สามารถนำมาใช้ในการหา ค่า lambda max นะคะ หรือค่า จุดที่มีการ absorb สูงสุดนะคะ ก็คือ lambda หรือความยาวคลื่นที่มีการ absorb สูงสุดได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็คือจะทำการหา lambda max นะคะ ซึ่งผลที่ได้ก็คือจะเท่ากับ 513 นาโนเมตรนะคะ ที่ให้ค่าการ absorb ที่สูงที่สุดนะคะของสารนี้นะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คืออาจะเป็นตัวโคบอลต์ไนเตรตนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะทำการเซฟข้อมูลนะคะ ก็คือเข้าไปที่ด้านบนซ้ายนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ export data นะคะอาจจะดูไม่ทันนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือเข้าไปที่ด้านบนนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ export data export data หลังจากนั้นไปที่ Excel ไฟล์ด้านบนสุดนะคะ Excel ไฟล์เสร็จ มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกสถานที่ที่เราจะเอาไปเก็บข้อมูลนะคะ เราก็สามารถสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งตัวไฟล์ที่ได้นะคะ ก็จะเป็น dot เป็น Excel นั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นกด Save นะคะไฟล์ก็จะทำการไปเซฟในที่ที่เราต้องการให้ไฟล์นั้นเซฟไปแล้วนะคะ ค่ะ อันถัดไปนะคะ หลังจากที่เรา run กราฟนะคะสแกน wavelength นะคะของโคบอลต์ไนเตรตไปแล้วนะคะ ถัดไปนะคะเราก็จะทำการสแกนหา wavelength นะคะของสารโครเมียมไนเตรตบ้างนะคะ โดยเราก็จะทำการเปลี่ยนสารเป็นโครเมียมไนเตรตก่อนนะคะ หลังจากนั้นเสร็จก็เหมือนเดิมค่ะ ไปคลิกที่ wavelength scan นะคะ เลือกช่วงที่ต้องการสแกนนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ รวมถึง path length นะคะ ก็คือความกว้างของหน้า cuvette ของเรา ซึ่งก็จะคงที่อยู่ที่ 10 มิลลิเมตรเท่าเดิมนะคะ โอเค เช็คข้อมูลเรียบร้อยเสร็จกด run เลยนะคะ เมื่อกด run นะคะตัวกราฟนะคะก็จะขึ้นมานะคะอันนี้นักศึกษาจะเห็นนะคะว่ากราฟของโครเมียมกับโคบอลต์เนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โดยตัวโครเมียมนะคะจะมี lambda max นะคะอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าๆนะคะ ในขณะที่ตะกี้กราฟของโคบอลต์นะคะ จะมีค่า lambda max อยู่ที่ประมาณ 500 กว่าๆค่ะ หลังจากที่เราได้กราฟสแกน wavelength ของตัวโครเมียมไนเตรตมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการหา lambda max นะคะ จุดที่ค่าการ absorb แสงนะคะสูงสุดนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 415 นะคะค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการเซฟข้อมูลปกตินะคะ export data Excel file นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ Excel นะคะ เลือก ตรงตำแหน่งนะคะของ Drive ที่เราต้องการเอาข้อมูลไปวาง เปลี่ยนชื่อไฟล์นะคะ ให้เราสามารถจำได้เองกันในกลุ่มนะคะ แล้วก็กด Save นะคะ หลังจากนั้นก็นำข้อมูลไปเปิดใน Excel ไฟล์เพื่อ plot กราฟได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำงานการหาค่า absorbance นะคะที่ได้ที่ lambda max ต่างๆนะคะของตัว standard calibration curve ที่เราเตรียมนะคะสาร standard ที่เรารู้ความเข้มข้นแน่นอนนะคะ โดยที่เราจะทำการ fix wavelength นะคะ เราก็ไปกดที่การ run แบบการ fix wavelength นะคะ หลังจากนั้นเสร็จเราก็มาเปลี่ยน wavelength นะคะที่เราต้องการนะคะ โดยการคลิก enable นะคะข้างบนนะคะก็คืออยอมให้สามารถที่จะเปลี่ยนค่า wavelength เป็น fix wavelength ที่เราต้องการได้นะคะ ตรงนี้เราลองทำ fix wavelength ที่ 415 นะคะ ซึ่งเป็น lambda max ของโครเมียมก่อนนะคะ อันนี้กด run นะคะ หลังจากกด run เสร็จเครื่องจะถามว่าเราต้องการจะ run ซ้ำอีก 2 ครั้งใช่ไหมนะคะ เพราะเราต้องการจะได้ให้ได้ค่า 3 ค่าของการ absorb ด้วยกันนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถนำค่าทั้ง 3 ค่านั้นมาหาค่าเฉลี่ยได้นะคะ ซึ่งจะถือว่าเป็นการทำซ้ำของข้อมูลนะคะ แต่อันนี้คือเครื่องเนี่ยก็จะทำให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ 3 ค่านะคะ เราก็จะต้องทำการจดค่าที่เครื่องบอกนี้ไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้นำมาใช้ในการสร้างกราฟนะคะ calibration curve นะคะ รวมถึงถ้าเกิดว่าสารตัวนี้นะคะเป็นสารตัวอย่างนะคะ ก็คือเราก็จะได้นำมาใช้นะคะในการหาเอามาแทนค่านะคะในสมการนะคะ ที่ได้จากกราฟ calibration curve นะคะ เพื่อหาปริมาณของสารต่อไปค่ะ